But it's so good.
มันคืออะไรคะเด็กๆ ไหนบอกสิ
ลาบู
Labubu ได้มาจากไหนคะ
ป๊าป๊าซื้อให้จากจีน
บา ตังจี
จากจีนไหนขอส่องหน่อยสิ
อย่างน้อยก็ไม่เถื่อน
<laughs> ไม่เถื่อนนะฮะ
จากป๊อปมาร์ทเลยนะ
Pop Mart เลยนะ
ใช่เป็นป๊อปมาของจีน
เอามันปลดหรือยังเนี่ย อ๋อ โอเค
ขอให้ไม่ได้ตัวเดียวกันละกันสวยพร้อมกันเลยนะ
เอาลุย let's go
Wait, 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 let's pray.
ขอให้ไม่ได้ตัวเดียวกัน แล้วก็ขอขอให้
ไหนใครอยากได้สีอะไรก่อน ไหนดูซิดูซิว่าตัวเองตัวเองป่านอยากได้สีอะไรมันมีสีอะไรมั่งไหนดูซิ
มันอยากได้สีชมพูอ่ะ อยากได้สามตัวเนี้ย สามตัวเนี้ย
ไหน
แบบเอิม
ไหน ป่านอยากได้ตัวไหน
บาบ้ากับ
อ่า
อะไรตัวอะไรซีซีกับดาด้า
หนูอยากได้สีชมพูดาดาหรือว่าไม่ก็
อ่าไหนนะ อ่า
อ่านไม่ออก
อ่า โอเค เอา มาดูซิว่า
มันแอบว่าควิกกี้
จะได้ตามนั้นที่ตัวเองอยากได้ไหม
มันจะมีการ์ด เราต้องห้ามดูการ์ดเพราะว่า
ใช่เราต้องห้ามดูก่อน
เอาเหรอ อ๋อ
อุ้ยแสนรู้
โอ้ยแกะอย่างนี้เนาะ
ก็มันมีอ่ะ
มันต้องแกะข้างล่างถ้าอยาก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมามาเกี่ยวอย่างนี้
เขาหนูจะเก็บกล่องหนูจะแกะข้างล่าง
เย่
อ่ะแกะ
แตมตะตะแตมแตมแตมแต
ลุ้นลุ้นลุ้น
แต้มแต้มเต
มแตมแต
นี่
ม็
ม
นะคะต้องหาการ์ดต่อไปดูก่อนนะ
หนีหลับตาก่อนนะ หลับตาก่อนนะ อย่าเพิ่งดูนะว่าได้สีอะไรยังไง
อ๋อเหรอการ์ดมันจะบอกเลยเหรอว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
ใช่ใช่ นี่มันสวยมากเลยแค่นี้มันก็สวยแล้ว
ไหนขอดูหน่อย
ดูสิ
เฮ้ยดีเจป้ากี่กัน
นี่
เราต้องแกะพร้อมกันด้วย
เดี๋ยวหาการ
เพราะไม่อยากดูการ์ดของตัวเอง
นี่หลับตาก่อนหลับตาก่อนหลับตาก่อน
หาการไม่เจอ
ปิดปิดปิด
หาการไม่เจออะ การอยู่ไหนอะ
ไหนประเทศ อุ้ย
ไอไอโนเองของเป้ยแล้ว โอเคพร้อมยัง
พร้อมยัง
Wait, are you ready for it?
ฮะ
เฮ้ย แกะพร้อมกันดิ
อ่าอ่าหลับตาด้วยนะเวลาแกะแกะดีๆนะอย่าให้ถุงมันเยินนะลูก
เกินไปแล้ว
อย่างนี้แล้วรู้สึกก็แปะ
แกะดีๆแกะดีๆหน่อย
พร้อมยัง หนึ่ง สอง
หลับตา ไหน
ได้อันที่หลับตาทั้งสองอันเลย
น่ารักอ่ะ
ไหนไหนไหนจะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ได้ตัวที่อยากได้
ไหนชิดๆกันดิชิดๆกันดิอุ้ยน่ารักอ่ะ
ยังไงตัวเนี้ย
น่ารัก
ซีซี่ได้ซีซี่